เรื่องของการบินไทย
อืม เออ
ไม่น่ารอด พูดได้แค่นี้
เฮ้ย
ไม่น่ารอดพูดได้แค่นี้
ถอนหายใจสิบที
นะ ก็ ไม่รู้สิ
สงสารคนที่อยู่หมายถึงคนทำงานนะที่อยู่แล้วต้องทำงานนะคนที่อยู่มีต้องทำงานกับไม่ต้องทำงานด้วยเหรอเขาบอกมา สงสารคนการบินไทยอยู่ที่ต้องทำงาน
เอาอย่างนี้
อืมมันมีคนการบินไทยอยู่แล้วไม่ต้องทำงานเออ
เอาอย่างนี้เรื่องของการบินไทยเรื่องของการทำแผนฟื้นฟูกิจการ ไปรู้เบื้องหลังแล้วก็ผิดหวังหมายถึงผิดหวังกับผู้คนผิดหวังกับผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคน
เออ
เขาวิจารณ์กันว่าแผนฟื้นฟูธุรกิจการบินไทย ที่ผ่านศาลฉบับเนี่ย มันเป็นแผนฟื้นฟูกิจการที่มันทุเรศทุรัง มันผิดธรรมชาติธุรกิจ
ใช่
และในแง่ของตรรกะทางธุรกิจมันไปไม่ได้หรอก
อืม
แต่แต่คำถามก็คือทำไมทำ
ทำไมผ่าน
ทำ ทำทำไมมันทำทุเรศออกมาคือศาลก็ไม่เกี่ยวหรอก
อืม
ก็ในเมื่อที่ประชุมเจ้าหนี้เขาผ่านก็คือผ่าน
อ่าโอเค
ถูกไหม
อืม
ก่อนยื่นศาลนะไอ้แผนแผนฟื้นฟูการบินไทยเนี่ยมันมีการแก้สามรอบ เบื้องหลังก็คือ แบงก์ใหญ่แบงก์หนึ่ง
อืม
แบงก์นั้นมีอิทธิพล ทางความคิด เหนือ รองนายกบางคน เหนือรัฐมนตรีบางคนพูดกันอย่างนี้แล้วกัน
อืม
พูดไปแล้วก็
อย่าไปเอ่ยแบงค์แต่รู้ว่าแบงค์ไหน
คือผมผิดหวังกับผู้ใหญ่
เพราะอันอืม
ผมเคยเชื่อว่าผู้ใหญ่คนนี้กระดูกขันกระดูกสันหลังนี่แข็งแรง
อืม
เป็นคนเดิน ตัวตรง
อืม
เป็นคนเดินตัวตรงกระดูกสันหลังแข็งแรง
อืมแล้วไงล่ะอืม
ตั้งฉากกับพื้น
แล้วไงล่ะอืม
หมดเวลาถูกแบงก์เขาบี้มา ถูกฝ่ายการเมืองเขาขย่มมาเออยอมเขาได้เหมือนกัน
อืม อืม
ขวางเขาไม่ได้ก็อย่าอยู่สิ
อืม
พูดตรงๆนะ
อยากอยู่อ่ะ
ขวางเขาไม่ได้ก็อย่าอยู่สิ
อืม
อย่าอยู่ตรงนั้นออกมาเลย
อืมกล้าๆหน่อย
ก็กล้าหน่อย
แต่ไม่กล้าไงมันถึงเป็นแบบนี้ไง
หรือคุณต้องการอยู่เพื่อปกป้องอะไรบางเรื่อง
อืม ของใคร
ในอดีต
ของใคร
ไม่รู้
อืม
ไม่รู้จริงๆอ่ะโอเค
ของใคร อืม
เมื่อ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 เป็นแผน ฟื้นฟูที่ มีอิทธิพลจัดทำขึ้นโดยมีอิทธิพลของแบงก์ใหญ่บางแบงก์ซ่อนอยู่ข้างหลัง เป็นอิทธิพลที่ส่งผ่านไปทางระดับนักการเมืองระดับ รัฐมนตรีมันก็ยุ่งพอสมควร
อืม
ผู้ใหญ่ที่กระดูกสันหลังควรจะแข็งแรงกว่านี้เดินตัวตรงกว่านี้ก็ลู่ตามเขาจบแล้ว
อืม
แผนฉบับนี้ในทางธุรกิจมันยังไงมันก็ทำไม่ได้
คือทุกคนก็บอกแบบนั้นอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะคุณดนัยว่าแผนเนี้ยพูดตรงๆอย่างที่คุณดนัยพูดถูกว่ามีคนที่ control ทิศทางอะไรออกมาเป็นแบบนี้แต่ว่าการที่เป็นหนี้ขนาดนี้ไปดูทั่วโลกเลยสายการบินถ้าตราบใดคุณไม่ haircut นะแล้วหนี้ขนาดเนี้ยชาติไหนจะใช้หมด
พูดกันตรงๆนะ
แล้วธุรกิจการบินก็ไม่ได้ทำกำไรเยอะมหาศาลแบบเหมือนกับธุรกิจอื่นๆด้วยบอกให้เลย
คือไอ้แผนฟื้นฟูการบินไทยฉบับนี้ทำขึ้น โดยมีธงธงนั้นก็คือเพื่อที่จะพยุงแบงก์บางแบงก์
ใช่
ไม่ให้กำไรน้อยกว่าที่ควรจะเป็น
อืม
แบงก์เนี่ยกำไรมากกำไรน้อยเนี่ยมันมาจากการปล่อยสินเชื่อ
ใช่
ขณะเดียวกัน กำไรจากการปล่อยสินเชื่อ จะมากหรือจะน้อยมันขึ้นอยู่กับการตั้งสำรองหนี้
ค่ะ
หนี้ที่ปล่อยไปมีปัญหาหรือเปล่า
ใช่โดยเฉพาะสถานการณ์โควิดนะอืมมันก็เจอหลายเด้ง
จะต้องตั้งสำรองเผื่อหนี้มีปัญหาไว้เยอะไหม
เผื่อนี่จะศูนย์เออ
ถ้าตั้งสำรองเผื่อหนี้จะมีปัญหาเยอะๆกำไรก็จะลด
จะศูนย์ไว้สูงอืม ใช่ค่ะ
ไม่ได้ขาดทุนนะกำไรก็จะลด
กำไรลดเฉย
ถ้าอยากจะรักษาอัตรากำไร คุณก็ต้องตั้งสำรองหนี้ไม่เยอะ ตั้งสำรองหนี้ไม่เยอะเนี่ยคุณทำได้ไงคุณก็ต้อง คุณก็ต้องฟอกหนี้ไม่ให้มันมีปัญหาสิ
ๆอืม
ไอ้หนี้การบินไทยไอ้หนี้ที่ติดอยู่ในการบินไทยเนี่ยจะทำอย่างไรหนึ่งถ้าคุณ
โอ้
haircut มันกระทบแบงก์
กระทบแน่นอนเลยกระทบกำไรเลยกระทบใช่กระทบเลยเพราะมันหายไปไง
ถูกไหม วิธีการวิธีการคือคือคือทำยังไงก็ได้ให้หนี้ในการบินไทยเนี่ยมันไม่ถูกตัด
ยืดเวลาไป ยังอยู่ในก้อนเดิมแต่ไม่รู้จะได้ใช้ชาติไหนยังอยู่ก้อนเดิมเงี้ยเออ
มันไม่ถูก haircut มันจะใช้ชาติไหนก็ไม่รู้
เออแต่มันยังอยู่ไงทางบัญชี
แต่แต่แต่ชาตินี้ในทางบัญชี
ทางบัญชีมันอยู่
นี่มันผ่านการ แปลงสภาพมาระดับหนึ่ง มันผ่านศาลว่าอะไรผ่านผ่านศาลว่าอะไรกลางมาแล้วก็ก็ก็คือทรงสภาพหนี้ก้อนนี้เอาไว้เมื่อทรงสภาพก้อนนี้ไว้ในความเป็นจริงจ่ายได้จ่ายไม่ได้ไม่รู้อนาคต
อ้อ เออ
แต่ว่าวันนี้วันนี้ไอ้หนี้ก้อนนี้มันทรงสภาพ
นี่ก้อนนี้มันอยู่เท่าเดิมอ่ะไม่ได้หดหายเออ
ในทางบัญชีของแบงก์ก็โอเค
เออแต่ทางบัญชีอะนะจะได้คืนชาติไหนไม่รู้นะเออ
และอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งเจ้าของเอ่อ ผู้บริหารระดับสูงก็แล้วกันของแบงก์แบงก์นี้ เอ่อเสียค่าโง่หลวมตัวหลงกล เชื่อใครก็ไม่ทราบ ก่อนการบินไทยจะล้มเพียงไม่กี่เดือนเผลอไปปล่อยกู้อีกก้อนเบลเลอร์
อืม
มันก็เกิดมันก็เกิดปัญหาที่เกิดไฟบังคับผู้บริหารระดับสูงสุดไม่ใช่สูงสุดผู้บริหารระดับสูงของแบงก์แบงก์นั้นน่ะนะ มันต้องวิ่งสู้ฟัดเพื่อ เพื่อเพื่อเพื่อหนึ่งรักษาหน้าตัวเองด้วย
อืมฝีมือการบริหาร
อย่างคือคือคือคนอื่นเขาหยุดให้กู้แล้ว แบงก์คุณยังปล่อยให้เขากู้อีกคุณไม่รู้หรือว่าเขากำลังจะล้ม
กู้แบบโอ้โหให้ไปได้ยังไงอ่ะ
อีกเกือบพันล้านเนี่ย
ให้ไปได้ยังไงนาทีสุดท้ายขนาดนั้นเขาไม่ให้กันน่ะ
อีกนาทีสุดท้ายก่อนแบงก์ก่อนก่อนก่อนการบินไทยจะล้ม
ซึ่งเขารู้กันหมดแล้วนะ
นาทีสุดท้ายก่อนการบินไทยจะล้มยังปล่อยกู้ไปตั้ง
ยังไม่ให้อีก
พันล้าน
เออ
ทีนี้ทีนี้ผู้บริหารระดับสูงของแบงก์ใหญ่แบงก์นั้นมันก็ต้องรักษาหน้าตารักษาเครดิตของตัวเองจะทำอย่างไรไอ้พันล้านที่ปล่อยเพิ่มมันมันไม่มีปัญหาแล้วย้อนกลับมากระทบกับอัตรากำไรของแบงก์ตัวเองขณะเดียวกันไอ้หนี้ที่ปล่อยกู้ไปก่อนหน้านี้มันต้องส่งสภาพได้ด้วยไม่ก็รู้ล่ะ
ถึงจะไม่ได้คืนก็ตามชาติไหนไม่รู้อะแต่ทรงสภาพไว้ก่อน
ก็เข้าไปรีโมทการทำแผนฟื้นฟูเพื่อไม่ให้แหกขาด
เออแล้วมาเจอภาวะแบบนี้
เออ เออ
โอ้
แต่สุดท้ายในความเป็นจริงจะได้คืนหรือไม่ไม่ใช่ประเด็น ประเด็นก็คือวันนี้ซื้อปัญหาไปก่อนซื้อเวลาไปก่อน
ถามหน่อยคุณดนัยแล้วปล่อยแบบนี้ไปนะมันเหมือนมะเร็งอ่ะปล่อยให้มันลุกลามเกาะกินไปเรื่อยๆเมื่อไหร่มันจะตัดก้อนเนื้อร้ายทิ้งแล้วเมื่อไหร่มันจะตัดหมด
แต่ ทีนี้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 ถามว่าให้วิจารณ์การบินไทยคือคือผมขี้เกียจไปตามรายละเอียดวันต่อวัน
ถามคำเดียว อืม
วันนี้
มองภาพใหญ่ก็เห็นอนาคตแล้วเนาะ
การบินไทยเป็นอย่างไรพรุ่งนี้การบินไทยเป็นอย่างไรมะรืนจะเป็นอย่างไรเมื่อวาน บริหารจัดการแก้ปัญหาไปถึงไหนไม่เอา จับที่โครงใหญ่จับที่ภาพใหญ่มันไม่รอดหรอกถามว่าทำไมไม่รอดก็เพราะว่าแผนฟื้นฟูมันผิดธรรมชาติธุรกิจ
ไม่รอด
ถามว่าทำไมมันจึงผิดธรรมชาติธุรกิจก็เพราะว่ามันจัดทำขึ้นโดยมี โดยมีแบงก์ใหญ่แบงก์หนึ่ง เข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปรีโมทถามว่าถามว่ารีโมทได้ไงรีโมทผ่านนักการเมืองรีโมทผ่านนักการเมืองให้นักการเมืองทบลงมา
เอาดีกว่าไปกำหนดทิศทางเลยให้จบแบบนี้ ก็บอกแต่ต้อง
ผมจึงผิดหวังกับผู้ใหญ่บางคนไง
อืมก็นี่ไง
ผู้ใหญ่บางคนถ้าคุณถูก
จริงเราเคยเกริ่นๆไปแล้วรอบนึงนะเรื่องเนี้ยที่มีแบงก์เคยกำหนด
คุณถูกบี้มาคุณถูกบี้มาถ้าคุณคิดว่าไอ้อย่างนี้มันไม่ถูกต้อง
ออกเลย
ออกเลย
เออ
อย่าอยู่ในคณะนั้น
ถ้าอยู่ก็จบนะถ้าคนจะวิจารณ์ก็ต้องรับนะภาพเครดิตในอดีตหายก็ต้องรับนะ
ถ้าคุณ เลือกที่จะอยู่ตรงนั้นและถ้าเกิดอะไรขึ้น
อืม
อย่าโกรธอย่าโกรธพวกผมที่วิจารณ์
ใช่ภาพลักษณ์ในอดีตอาจจะถูกมองแปลเปลี่ยนก็อย่าเคืองกัน
ถูกวันนี้มันจบแล้วล่ะ
ถูกต้อง
วันนี้มันจบแล้วล่ะ พูดตรงๆนะวันนี้มันจบแล้วล่ะ คือจริงๆนะคุณรู้ไหมเขาทำไง สุดท้ายเลยนะ สุดท้ายเลยนาทีสุดท้ายก่อนเอาแผนยัดเข้าไปที่ศาลล้มละลายกลาง นักการเมืองในรัฐบาล รับออเดอร์จากแบงก์ใหญ่แบงก์นั้น
อืม
รีโมทเข้าไปที่การบินไทยรีโมทไปที่แผนฟื้นฟู เอาละ การบินไทยถ้าจะเดินต่อมันต้องมีเงินเติมเข้าไปห้าหมื่นล้าน
อืมนั่นไง
อ่า
ยังหาวิธีจะหาเงินมาได้นะตอนนั้น
สองหมื่น สองหมื่นสองหมื่นห้าพันล้านสองหมื่นห้าพันล้านให้ภาครัฐปล่อยกู้
<laughs> เออ
สองหมื่นห้าพันล้านให้ภาครัฐปล่อยกู้
ใครจะปล่อยอ่ะ
ปล่อยกู้ ไอ้แบงค์ตัวดีไอ้แบงค์ตัวแสบมันก็บอกว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะสมทบอีก สองหมื่นห้าพัน บนเงื่อนไข
เออ เออ
รัฐบาลค้ำประกัน
เออโอ้ยฉลาดนี่
สองเด้ง ไอ้แบงค์ตัวแสบมันบอกมันจะปล่อยกู้ สองหมื่นห้าพัน ล้านเพื่อต่อชีวิตการบินไทยบนเงื่อนไขรัฐบาลต้องไปค้ำประกันไอ้ยะ อย่างที่สองอีกครึ่งหนึ่ง สองหมื่นห้าพัน ล้านให้รัฐบาลปล่อยกู้ คำถามก็คือการบินไทยเนี่ยคุณจัดการให้มันพ้นสภาพรัฐวิสาหกิจไปแล้ว
อืม
กระทรวงการคลังถือหุ้น ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว
เขาถึงพยายามจะกลับมาแก้ไงคุณดนัยจำได้ไหมมีมติครมที่เราเล่นว่ามันมีความพยายามจะเอากลับคืนมาเป็นรัฐวิสาหกิจเพราะว่าจะกลับไปพยุงอุ้มและนี่สี่ห้าแสนล้านก็จะกองพะเนินเทินทึกเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ก็
ลูกหนี้ทุกคนก็จะได้
ใช่
ได้เงินได้หนี้อาจจะช้าหน่อยเฮ้ยมันแก้ปัญหาแบบนี้ไม่ได้
นี่ก็นั่นไงก็นั่นไง
อืมเห็นไหมก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอคุณนายจำได้
นั่นไง นั่นไงนั่นไง
มันมีความแปลกๆในการพยายามที่จะเอากลับมาเป็นรัฐวิสาหกิจอีกรอบมันก็คือเรื่องเงินไอ้ห้าหมื่นเนี่ยแหละ
นั่นไง เพื่อให้ เพื่อให้รัฐบาลปล่อยกู้ได้เพื่อให้รัฐบาลเข้าไปค้ำประกันเงินกู้ได้
ใช่ ใช่แล้วจะไปขอสิทธิพิเศษต่างๆกลับคืนมาให้การบินไทย
ทุเรศ
ด้วยอ่าบอกให้เลยพ่วงให้เลยอืมอันนี้ก็มีคนฟ้องกันมาจนไม่รู้จะจัดการยังไงเหนื่อยเหนื่อย
มันแย่ว่ะ ผมบอกเลยนะผมบอกเลยนะว่าผมผิดหวังกับผู้ใหญ่บางคน ที่ผมเคยเชื่อมั่นนะว่าเป็นคนที่เดินตัวตรง
อืม
smart หล่อเท่ แต่เรื่องการบินไทยผมมีคำถามโคตรเยอะเลยอ่ะเอาช่างมันเถอะพอแล้วจบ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 ได้ได้
ขอนิดนึงได้ไหม จริงๆเรื่องเนี่ยเรื่องแผนปรับโครงสร้างนี่ก็เรื่องหนึ่ง
อืม
และจริงๆการบินไทยมาวิกฤตขนาดนี้อ่ะพูดตรงๆนะการจัดองคาพยพภายในเนี่ยมันก็ควรที่จะเอาคนที่แบบทำงาน
อืม
ไอ้ระบบลูกท่านหลานเธอที่เขานินทากันในอดีตนะว่าลูกท่านหลานเธอเข้ามาตั้งสวยๆหล่อๆแล้วไม่ทำงานเนี่ยแล้วก็ใช้กลุ่มนึงทำงานเนี่ยขอบอกว่าการปรับแผนโครงสร้างนี้คนก็มาฟ้องยังมีเหมือนเดิมแล้วถ้าถามว่าการบินไทยยังกลับไปอีหลอบนี้ มันจะรอดได้ยังไงเด้งแรกนะไม่ไม่
คือคือ
haircut เด้งที่สองมาเจอ คนทำงานครึ่งหนึ่งคนไม่ทำงานครึ่งหนึ่งและคนทำงานเก่งๆฝีมือดีก็ถูกออกไปส่วนหนึ่ง
โอเค
มันไปรอดยากมากเลยนะพอเจอสองเด้งนี้อันนี้ขอบอกจริงเพราะคนฟ้องมาเยอะมาก
ได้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  อ่ะเดี๋ยวขยายความแต่ที่คุณแมวสาวพูดสักนิดหนึ่ง คือคือปฏิบัติการฟื้นฟูกิจการของการบินไทย อย่างหนึ่งก็คือการ lay off พนักงาน กลมๆนะเขา lay off พนักงานไปครึ่งหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอเค ถ้าคุณกล้า lay off พนักงาน คุณต้องกล้าทำได้ทุกอย่าง มีอะไรที่คุณไม่กล้าทำ
คุณใช้โอกาสนี้แหละ
ถ้าคุณกล้า lay off พนักงานถ้ากล้าไล่คนออกจากงานคุณต้องกล้าทำทุกอย่างที่มันถูกต้อง
อืม ใช่
ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างที่คุณแมวสาวว่าก็คือคุณเอาคนออกไปครึ่งหนึ่ง ปัญหาก็คือคุณจะเอาใครออกและคุณจะเก็บใครไว้
อืม ใช่มันก็ต้องเก็บคนมีฝีมือดิ
ไอ้ครึ่งหนึ่งที่คุณเก็บเอาไว้ไอ้ครึ่งหนึ่งที่คุณเก็บเอาไว้เนี่ยดันเป็นลูกท่านหลานเธอครึ่งหนึ่ง
และอีกครึ่งหนึ่งถึงเอาคนเก่งๆที่ทำงานและคนเก่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอาคนเก่งๆทำงานครึ่งหนึ่งแล้วใครไม่ทำงานแล้วมากินเงินเดือน ก็ไม่ต้องเอาไว้ไม่งั้นไอ้คนที่ทำงานอยู่ที่เหลือมันกลายเป็น
โอเค
เล y off ไปแล้วนะกลายเป็นมาเอาคนกลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครึ่งหนึ่งทำงานเหมือนเดิมอีกครึ่งหนึ่งก็ไม่ต้องทำงานเหมือนเดิมมันก็เหนื่อยถามว่าคนเขาอยากอยู่ไหมหลายคนที่ออกไปรอบที่แล้วขอบอกเลยเจอสภาวะการคัดตัวคัดคนแล้วเอาคนแบบนี้อยู่นะทำให้เขาไม่อยู่
เล y off ครึ่งหนึ่งปัญหาก็คือ เก็บคนไว้ครึ่งหนึ่งเอาออกครึ่งหนึ่งทีนี้เก็บคนไว้ครึ่งหนึ่ง
ยังมีระบบพรรคพวกอ่ะ
จะเก็บใครไว้ปรากฏว่าไอ้คนที่
อืม
เก็บเอาไว้นั้นยังมีลูกท่านหลานเธอตั้งครึ่งหนึ่ง
อืม
ก็จบแล้วโอเคเอาข้ามไปข้ามไปข้ามไปจบจบจบผ่านไปเรื่องอื่นเถอะผ่านไปเรื่องอื่นเถอะพอแล้ว
อ่ะ